เอ่อผมกำธรวงเกียรติรัตน์
อืม
ครับ
เรียนกับอาจารย์เรียนกับอาจารย์นานยังฮะ
เอ่อประมาณสามปีเศษครับ
อืม
อืมฮึ
เอ่อรอบนี้ได้เห็นว่าไปไต้หวันด้วย
ครับคือผมเอ่อไม่ทันทริป ที่แล้วเมื่อสามปีกว่า
สามปี
สามสามปีก่อน
ครับคืออาจารย์จัดไปไต้หวันอยู่หลายครั้ง
เพราะว่าเอ่อ ไปไต้หวันอยู่หลายครั้งแล้วก็อาจารย์ได้พักมาสามปีเศษนะครับแล้วก็ช่วงตอนนั้นที่อาจารย์เขาจัด ที่เป็นทริปสุดท้ายที่จะทิ้งช่วงเนี่ยพอดีผมเอ่อ ไม่ไม่ได้ไปเที่ยวนั้นก็เลย
อืม
ถึงจะได้มารอบนี้ครับอืม
อืม ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจก็คือว่าเอ่อ การรับพลัง ซึ่งเอ่อ ทีแรกก็ไม่ทราบว่ารับพลังเป็นยังไง คือผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะฮะแล้วก็พอไปถึงที่นู่นเนี่ย คือคือผมมีอาการเหนื่อย เหนื่อยง่าย แล้วก็พอไปแล้วเนี่ยการขึ้นเขาหรืออะไรเนี่ยทำให้ เห็นคุณป้าทั้งหลายเนี่ยเดินนำผมไป นะผมก็อธิษฐานขอให้ผมเอ่อ เดินตามคุณป้าให้ได้ นะครับแล้วก็ไม่รู้เป็นไงก็รู้สึกว่าเออก็เดินตามท่านได้นะเออไอ ที่ไปอยู่บนยอดเขาเนี่ย อาการเหนื่อย ของผมก็ลดน้อยลง
อืม
เออ
คือจะบอกว่าถ้าถ้าอยู่เมืองไทยเดินแบบนี้เนี่ย
จน
เดินไม่ได้แน่
อ่าใช่ครับแล้วก็จนกลับมาแล้วเนี่ยก็ รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม
ๆอ่า
อ่า
เพราะว่าเวลาเราเราไปที่ไต้หวันเราเดินกันนี่เราเดินกันเยอะนะ
ใช่ครับใช่แล้ว
ขึ้นเขากันเป็นลูก
ขึ้นเขาแล้วก็แถมยังเอ่อขึ้นบันไดเจดีย์สูงเก้าชั้นอีก
ๆอ่า อ่าฮะ
ทีแรกผมก็ยังคิดว่าผมขึ้นไม่ไหว
อ่า
เออแต่ก็ขึ้นไปถึงจนถึงยอดได้
อ่า
เออ
เป็นเพราะอะไรเป็นเป็นเพราะพลังใจที่ดีหรือมันมีแรงฮึดเห็นคุณป้าเขาเดิน
คือผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพส่วนตัวอยู่แล้ว นะฮะอืม
อืม
แล้วก็เมื่อต้นปีก็เพิ่ง ผ่าตัด
อืม
ที่ช่องปอด
อืม
ที่ขั้วปอด
อืม
ก็เลยทำให้เสียงผมเนี่ย เบาแล้วก็อาการเหนื่อยค่อนข้างจะ
มากขึ้นอ๋อ
เหนื่อยง่าย
ครับครับอืมอืม
ครับอืม ก็ยังก็อย่างเที่ยวนี้ที่ไปไต้หวันเนี่ยผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะผมขึ้นเอ่อ ยอดเจดีย์ได้ยังไง
อืม
สูงถึงเก้าชั้นอืม
อืม อืม
อืม ซึ่งก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะฮะครับ
อืมอืม นั่นนั่นนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังที่บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นหรืออะไรก็ตาม
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วเป็นไงอาหารการกินเป็นไงฮะ
ผมถือว่าเยี่ยมมากครับ
อืม
อืมอืม แปลกๆใหม่ๆซึ่งปกติ ผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นนักทานอยู่แล้ว
อืม
นะก็ มาเจอทริปนี้ เรียกว่าประทับใจมากครับอืมอืม
อืม ที่พักล่ะครับ โรงแรมเดอะลาหลู
เดลาหลู เอ่อถ้าเปรียบเทียบผมเดินทางต่างประเทศมาค่อนข้างจะเยอะ ถ้าจะเปรียบเทียบซึ่งมันมันค่อนข้างจะเปรียบเทียบลำบากนะเพราะว่าผมก็เคยพักโรงแรมระดับหกดาวที่เซาท์แอฟริกามาก่อน
อืม
ซึ่งถือว่า ดีกว่าที่นี่เยอะ
อืม
อืมแต่ว่าที่เดลาหลูเนี่ย ได้ ชมทัศนียภาพ
อืม
นะครับ ตื่นเช้ามาก็ มองไปที่ เจดีย์กตัญญู
มองผ่านทะเลสาบไป
มองผ่านทะเลสาบไปก็มีความประทับใจนะครับแล้วก็ ที่แปลกใจก็คือว่าเอ๊ะเรามาอยู่บนยอดเขาเนี่ยปกติลมจะแรงแต่ที่นี่ลมเอื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งผิดกับยอดเขาที่เคยผ่านมาในแต่ละแห่งแต่ละแห่ง
อืม อืม
อย่างที่อย่างเช่นเคปทาวน์เนี่ย ช่วงที่ กระแสของลมทะเลสองมหาสมุทรมาเจอกันเนี่ย ลมค่อนข้างจะแรงมากเดินยังต้องเกาะเลย
อืมอืมแต่ที่นี่ไม่ต้องที่นี่
อืม ที่นี่ไม่ต้องที่นี่ลมลมลมไม่ค่อยมีเอื่อยๆ
อืม
สบายสบายซึ่งปกติแล้วยอดเขาเนี่ยลมจะแรงอืมที่นี่เป็นสิ่งที่
อืม
แปลกและมหัศจรรย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองไปที่ทะเลสาบแล้วเนี่ย จะเห็น ก้อนเมฆลูกแปลกๆเออ
อืม
ซึ่งอาจจะหาชมได้ยาก
อืมอืม
ครับ
ได้อะไรจากการไปในครั้งนี้ฮะ
ได้ทางด้านจิตใจมากกว่า อืมแล้วก็ได้ไปกับอาจารย์ ยิ่งอืม เอ่อเป็นสิ่งที่ ไม่ทราบว่าจะ เอ่อ พูดออกมาได้ยังไงคือเอ่อ ตื้นตันด้วยอืมที่ได้ไปทริปกับอาจารย์นะครับอืม
อืม มีอะไรอยากจะฝากไปถึงอาจารย์ไหมฮะ
เอ่อมีอะไรฝากถึงอาจารย์ก็คือว่าเอ่อ ผมเคยได้รับการรักษาจากอาจารย์ นะก่อนหน้านี้เมื่อสามปีที่แล้วก็ทำให้สุขภาพผมดีขึ้นแล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ ได้ท่านได้เมตตานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมได้รับนะฮะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ